สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องเล่นเกม RoV นะครับวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่านี่ไม่ใช่รายการมูเหมาแต่เป็นรายการที่แบบว่ามูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมาครับเอาเรื่องจัดเฮ้ยร้อยเก้าสิบปองมาเลยมาถ้ามันมาจริงอ่ะหนึ่งเก้าสี่ปองปุ๊บมาปั๊บจบเลยไรมันไม่ต้องมีอะไรอีกแล้วไงแต่มันไม่มีอย่างนั้นหรอกน่าจะยากครับไม่น่าเกิดกับผมง่ายๆดังนั้นจะมีอะไรยากไปกว่านี้นะครับ ฝากทุกคนเข้าใจหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกลุยกันเลยดีกว่าเอาไหม กอดคอผมไว้เราจะไปด้วยกันสุ่มฟรีไปก่อนเลย กลางอาณาเขต เอ้ยหลอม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 ถ้าผมได้แบบว่าไม่เหมาอ่ะก็พอใจละถ้าเหมาพี่จะทำอะไรถ้าเหมาผมจะตีลังกาตีลังกามวนแน่ครับเมนทูเลนต้องมาแล้วไหมผมไม่ได้เมนนะแต่หลังจากนี้น่าจะเมนครับ <laughs> skin มาเมนทันทีสุ่มทีละหนึ่งไปก่อน กลางอาณาเขต เอาเรื่องกลางอาณาเขต กลางอาณาเขต มายังยังนะยังยังกลางอาณาเขตเขาเรียกว่าขัดขัดดวงไม่ดีสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายไปก่อนอันนี้คือสุ่มไอเหรียญนี้มันสุ่มสิบรอบไม่ได้ใช่ไหมเราต้องสุ่มทีละรอบใช่ปะให้มันรู้ไป เขาบอกว่าถ้าเนี่ยทุกครั้งที่ใช้พลังจะมีโอกาสกลางอาณาเขตเพื่อรับของรางวัลพิเศษเอาเรื่องของสิ่งนั้นคืออะไรเอ่ยนะครับกลางอาณาเขต แต่สุ่มไปก่อนครับจังหวะนี้ ยังไม่มาอีกเลย ของฟรีมันดีอย่างนี้นี่เองแม่งเอ้ย <laughs> ของฟรีมันมาอย่างนี้ครับเอาเรื่องผมจะไม่เหมานะบอกไปก่อนเลยตรงนี้ให้มันชัดประจ่างแจ่มแจ้งโอ้ my god ฮึบ มา อย่างอีกอย่างอีก คือถ้ามันไม่มีการันตีนะผมผมจะตัดใจไปด้วยกูเปิดมาอย่างนี้กูรู้แล้วชะตากรรมดูทรงแล้วน่าจะเหมาครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกลางอาณาเขตสุ่มเกลือแบบไร้ขอบเขตเฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดถึงเกลือดินะครับมันมาจุดจุดนี้ละสุ่มไปแบบทีเผยอ่ายัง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 สูตรทีเผลอผมเนี่ยมัน ไม่เขามันรู้ทันกันหมดละเออลุยเลยดีกว่าสิบครั้งแบบไม่อวยกลางอาณาเขต โอเค ดูจังทรงละดูจังทรงอ๋อนี่ไงเขาแลกอัตโนมัติได้ครับแลกไปก่อนเลยกลางอาณาเขต โอเค กลางอาณาเขตแบบจำๆโอเค ถ้ากดอันขวามันจะ มันจะอย่างนี้แหละมันจะเกลือพี่พูดว่ารักลุงตู่ดูก่อนแล้วแล้วกูเฮ้ยผมรักลุงตู่ครับชู เฮ้ยมาแล้วเว้ยเอาการันตีไปเนี่ยไม่การันตีว่ะเอาเรื่องมาเลยรอบนี้มามามาเนี่ยมันมันมาก่อนสติกเกอร์มาก่อนอ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นโปรไฟล์เนี่ยโปรไฟล์เสร็จเป็นอะไรตามสูตรใช่ไหมบอกรักลุงตู่ใช่ไหมยังไม่บอกรักแล้วกันนะครับเขินลุงตู่ <laughs> แลกเลยแลกเลยอันนี้ได้แปดครั้งยังวะกลางอาณาเขต เอ้ยเราไม่ลีลาไงมันอยากจะเล่นนะดิเออของฟรีครับของฟรีก่อนเลย กลางอาณาเขต มันยังไม่มาเอ้ยของฟรีของฟรี และเราไม่การันตีด้วยนะเฮ้ยเป็นไปได้ป่ะ มาเลย skin โอ้กูแม่งเอ้ยกูไป โปรไฟล์มาก่อนนะครับยาวๆไปยาวๆไปอีโมจิมาตามสูตรเหมาเฮ้ย ติดสูตรเหมาวะเนี่ยชิบหายละ จริงไม่โม้กาอาณาเขต มับเข้าให้ไม่มาเหรอเมื่อกี้ของฟรีมาเฉยป่ะเป็นไปได้ไงวะเกมห้าสิบครั้งการันตีนะครับ ลุยครับเบเข้าไป เอ้ยแล้วก็ไปกดของฟรีเหมือนเดิมแล้วมันก็จะมาแบบ enjoy ใจจริงผมอยากได้หมดเลยนะแต่ว่าอยากได้ในราคาที่แบบว่าย่อมเยานะครับลุยเลย กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขตโอ้ไม่เฮ้ย ไม่การันตีอีกแล้วขั้นสามมาเกินไปเบ้าเฮ้ย ก็เจอ ก็จะยางยางอันนี้ผมก็อยากได้ผมเล็งไว้แล้วนะครับเกินไปบ้าเมื่อกี้เราสุ่มไปเท่าไหร่เองเราสุ่มไปสามสิบครั้งใช่ไหมทุกคนสุ่มไปสองแล้วก็ของฟรีอีกหนึ่งแล้วก็เออ มาเลยโอ้รักลุงตู่นะครับกดไปอีกหนึ่งทีครับรักลุงตู่มาเลยรักลุงตู่มา โอเคมันยังมันยังไม่มาครับถ้าปองเหลือไปลองยูจิต่อไหม <laughs> ขอลาครับแมวอีกสี่สิบครั้งเราจะเหมาอ่ะถามว่าเราจะไม่เหมาไงเพราะว่าเรามาในรายการมูไม่เหมาเลยโอ้ my god ครั้งนี้แหละมันจะได้นะครับบอกว่ารายการพี่มูเหมียวใช่ไหมรายการมูเหมาแต่ผมผมไม่ใช่รายการมูเหมาแต่เป็นรายการมูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมาครับเอาเรื่อง <coughs> เหมาใครมาเหมามาเหมาอะไรไม่เอาเอาไปคนเดียวเลยเอาไปให้มีพี่มูเหมียวส่วนผม ยางยางยางมันลองเชิงกับผมเว้ยมันบอกว่าไปแลกเกลือก่อนไอ้หำนี่ไงเราไปแลกมาเลย มีฟุ้งๆโอ้ กูเกลือครับ <laughs> กลางอาณาเขตรอบนี้เราจะได้เลยไหมเราถ้าเราได้เลยนะผมจะไม่สุ่มต่อแล้วนะครับบอกเลยตรงนี้แจ่มแจ้งอาจารย์โกโจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ โป โป เฮ้ยเวอร์เฮ้ย ท่าเต้นของมันต้องมีอีกท่าเต้นท่าเต้นต้องจะเป็นปะเราหมดไป สามพัน ปองทุกคน สามพัน ปองเป๊ะๆเลย เป๊ะจริงไปดูที่ต้นแบบผมมีอยู่ห้า ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามปองนี่เลยตรงนี้เลย <laughs> ขนลุกว่ะ สามพัน ปอง กูไม่เกลือ <laughs> นี่มันรายการมูไว้ก่อนขอให้ไม่เหมาบอกแล้วอย่าลืมบอกรักลุงตู่นะครับของจริงไม่มีท่าเต้นไม่ได้นะครับ จำมันมันจำเป็นปะอันเนี้ยกูรับ skin นี้ใช่ไหม เอาเรื่อง
無料空所。
กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต ผมโดนไป สามพัน ปองทุกคน ของมันต้องมีไว้ล่อศัตรูนะถ้าเต้นถ้าหา